เก็บต้นหมอน
มานาแม่ทำอะไร
เก็บต้นหมอน
ต้นหม่อนคืออะไร
ตอนนี้
ไหนดูสิ ดูแม่ดิ
นี่ไง
มากินส้มตำซุปหน่อไม้แต่มาแกะ
เก็บ
ต้นหม่อนของเขาเนี่ยดูสิ
เขาบอกว่าเก็บได้แม่ก็เลย
โอ้ แม่
แม่เก็บด้วย
แถมเอาถุงเขาไปด้วยนะครับ
ข้าวเอา
โอ้ยร้อน
โอ้
ถุงมาให้ด้วย
โห นี่สีแดงๆก็มี
แม่
ต้องกินสีดำๆ
อามานาเก็บให้แม่เขา
แม่ขอข้าวไปหน่อยแม่
เอาไม่ได้
มานาคิดว่ายังไง แม่จะเก็บไปกินได้กี่เม็ดเต็มถุงไหม
ไม่เตรียมแม่กินไปด้วย
โอ้
มันก็ไม่ได้สักทีสิแม่
โอ้
มันเก็บ
โอ้ ไปปลูกที่หน้าบ้านบ้างดีกว่า
อืม
จะได้เก็บกินทุกวัน ปลูกเองก็คงไม่กินนะมั้ง
กิน
มันคือลูกอะไรเนี่ย
ลูกหม่อน
ลูกหม่อนเหรอ แม่เขาเดินไปเก็บ
โอ๊ยแม่มือหนูด้วย
ช่วยเก็บ
เก็บได้เก็บดีเหมือนของตัวเอง
เออ เหมือนของตัวเองเลย
แต่ของเขา มาเก็บของเขาทำไม
ดำไปหน่อย
อ้าวแล้วมานีมาเก็บอะไรกินของแม่เนี่ย
แล้วอร่อยไหม
เออ เดี๋ยวนี่
เพื่อนเพื่อนมานานเก็บมาเอาทาแก้มทาปาก
เออ ไหนมานาได้กินบ้างป่ะ
ไม่
ดูดิ
ไปเก็บ
อ้าว
จะไปนั่งละ
เฮ้ย
แม่เขาเก็บใบไม้มาด้วย
โอ้
ไปถือสิ
อ้าวหนูก็ถือเอาดิ
ไปละ
เอามาทั้งนั้นอ่ะ
แมวอยากกินเลย
เขาจะไม่ล้มเลิกภารกิจ